เฮ้ย กูเห็นก่อน
กูว่ากูเห็นก่อนมึงนะ กู60มึง40แล้วกัน
กูเห็นก่อน
งั้นเอาอย่างงี้50 50 fair fair
ก็ได้ ดิว
งั้นเดี๋ยวไปแลกตังค์แป๊บ ก็ที่เราตกลงกันไว้ไง50 50
กูว่าแบบนี้ไม่ใช่ละ
เอ้า งั้นเอางี้ กูให้70เลยกอแค่30พอ
เฮ้ย โอเค แบบนี้ไปกันได้หน่อย
กูอ่ะมันคนเสียสละอยู่แล้ว
ขอบใจมากเพื่อน
หวานเจี๊ยบ